สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันในช่องของนีน่า198 Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้จะมาทำรีวิวเปรียบเทียบกระเป๋าของ Hermes รุ่น Birkin 25 แล้วก็ Kelly 28 นะคะ พี่นีน่าก็ได้ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใบนี้เนี่ย พี่นีน่าได้มาตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาปีที่แล้วนะคะ ส่วนใบนี้พี่นีน่าเพิ่งได้มาเมื่อวันที่เดี๋ยวพี่นีน่าดูก่อน 25 มีนาปีนี้นะคะ ทั้ง2ใบก็ได้ผ่านการใช้งานมาเรียบร้อย วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำรีวิวเปรียบเทียบนะคะ จริงๆก็อยากจะเปรียบเทียบ <laughs> Kelly 25 แต่พี่นีน่ายังไม่ได้นะคะ เราก็มาเปรียบเทียบกันเท่าที่มีก่อนนะคะ เผื่อใครอยากรู้ระหว่างว่าไซส์25 ไซส์28 มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ทั้ง2ใบนี้นะคะ เขาเป็นหนังโทโก แล้วก็เขาเรียกว่ารีทอนนะคะ เป็นการเย็บข้างในนั่นเอง และมาพร้อมกับอะไหล่สีทองทั้ง2ใบเลยนะคะ ส่วนตัว Birkin 25 นะคะ เขามาพร้อมกับตัวหูหิ้ว2หู แต่ว่าไม่มีสายสะพายนะคะ อันนี้ก็คือข้อแตกต่าง ส่วน Kelly 28 เนี่ย เขามีหูหิ้วหูเดียวนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง มีความ ลึกนะคะ สามารถแบบคล้องแบบนี้ได้ด้วยนะคะ จับ แต่ตัวนี้เขาจะแคบๆนะคะ ก็ส่วนมากก็จะจับแบบนี้แล้วก็ คล้องนะคะซึ่งพี่นีน่าเป็นคนที่ข้อเล็กก็สามารถคล้องได้ แต่ใครที่มีข้อใหญ่ๆก็ไม่สามารถคล้องได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ สายสะพายนะคะ ซึ่งสายสะพายของเขาเนี่ยสามารถถอดได้แต่ว่าไม่สามารถปรับระดับได้นั่นเองนะคะ โอเค ก็ได้ดู detail ของเขากันไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้างจะสังเกตเลยว่า ตัว Birkin 25 เขาจะมีความกว้างกว่า แต่ Kelly 28 เขาจะสูงกว่านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นหนังเรียบๆแบบนี้ไม่มีช่อง pocket นะคะ ส่วนด้านข้างอีกข้างก็ เป็นเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันที่พื้นกระเป๋านะคะ ตัวนี้ Kelly 28 เขาก็จะมีตัว ขาเขาเรียกว่าหมุดเนาะ4ตัวด้วยกันนะคะ ฝั่งละ2 ส่วน Kelly 25 นะคะ พื้นกระเป๋าก็จะมีความกว้างกว่าตัว Kelly 28 นะคะ แล้วก็มีหมุดมา4ตัว แต่แถมตัวหนังสายหนังนั่นเห็นไหมคะ ตัว Kelly 28 เขาไม่มี นะคะ พี่นีน่าลืมบอกสีไปนะคะ สีที่ได้มาตัว Birkin 25 ก็คือสี West Cypress ก็คือเป็นโทนสีเขียวนั่นเอง แล้วก็ Kelly 28 นะคะ ได้มาสี Cabane ซึ่งเป็นโทนสี น้ำเงินเข้มออกไปทางดำเลยนะคะ ก็เป็นสีที่ชอบนะคะ จริงๆก็ชอบโทนนี้แหละ SA เขาก็คงรู้แล้วแหละ เพราะว่าในรายการที่พี่นีน่าเคยซื้อ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีเดียวกัน <laughs> เขาก็รู้ว่าพี่นีน่าเนี่ยชอบโทนแบบสีฟ้าประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะคะ ยังดูผิวเผินก็ตัวนี้ก็คิดว่าเป็นสีดำเลย ถ้าเปรียบเทียบกันด้านหน้าแล้วนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะ ตัวนี้เนี่ยคือ Birkin 25 Kelly 28 จริงๆแล้วมันต่างกันแค่ 3 เซนนะคะ แต่ 2 ใบนี้ต่างกัน 2 เซนติเมตร เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยพี่นีน่าวัดได้แล้วเนี่ย ความกว้างของเขาอยู่แค่ 27 เซนติเมตรนะคะ กระเป๋าแต่ละใบบางทีมันไม่ได้มาตรงเป๊ะๆเนาะ เพราะว่ามันเป็น handmade ตัวนี้ดูแล้วเขาจะมีความสูงกว่า ส่วนตัว Birkin 25 เขาจะมีฐานที่กว้างกว่านั่นเอง นะคะ มาพูดถึงว่า ใช้งานไปได้ปีกว่าๆแล้ว พี่นีน่าคิดยังไงกับตัว Birkin 25 นะคะ ข้อดีของเขาเลยใบนี้เนี่ย หยิบจับของหรือเปิดปิดใช้งานเนี่ยถือว่าสะดวกมาก ส่วนข้อเสียของเขาก็คือเขาไม่มีสายสะพายมาให้นั่นเอง ส่วนตัว Kelly 28 นะคะ พี่นีน่าต้องบอกเลยว่าข้อดีของเขาเนี่ยเขามาพร้อมกับ <laughs> สายสะพายนะคะ ซึ่งเวลาเราถืออย่างนี้เมื่อยเราก็สามารถสะพายไหล่ได้นะคะ ส่วนข้อเสียของเขาก็คือ เวลาเปิดหยิบจับอะไรมาใช้เนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะ พี่นีน่ารู้สึกหงุดหงิดมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเปิดปิดอะไรเนี่ย ง่ายๆ ใบนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อย แต่ เวลาเปิดออกมาเนี่ยเขาเปิดออกได้กว้าง เพราะหนังเขาเป็นหนังโทโกที่มีความนิ่มมีความยืดหยุ่นในลักษณะการเปิดปิดนะคะ พี่นีน่าได้ยินมาว่าถ้าเป็นหนัง เอปซัมเนี่ยก็จะเปิดออกมาได้ไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็รอดูนะคะว่าเมื่อไหร่พี่นีน่าจะได้เป็น Kelly 25 หนังเอปซัมมานะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็พี่นีน่าลืมบอกไปว่าเขาก็มาพร้อมกับตัวกุญแจตัวนี้นะคะ นี่ก็จะ ตัวหนังก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวกระเป๋าเลย ซึ่งเวลาใช้งานพี่นีน่าก็จะเอามา ใส่นะคะ ก็ถือว่าสวยดี และนี่ก็จะเป็นของ Kelly 28 ซึ่งของ Kelly 28 น่ะ เวลาใช้งานใช้กระเป๋าพี่นีน่าไม่เอามาออกมาใช้นะคะ เพราะว่ามัน รู้สึกมันกีดขวางในการเปิดปิดก็เลยไม่ได้ใช้งานค่ะ นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะคะ มาดูตัว ก็เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้เลยนะคะ หมุนตรงเนี้ยนะคะ เปิดออกมา ด้านในก็จะเป็นหนังทั้งหมดนะคะ สีเดียวกันกับกระเป๋า มีช่อง หนึ่งช่องตรงนี้นะคะ ก็ช่องใหญ่เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น ช่องซิปด้านในนะคะ นี่จะเป็นช่องซิปนั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็กว้าง แบบนี้เลยนะคะ มาดูกันตัว Kelly 28 Kelly 28 ก็เป็นหนังทั้งหมด ด้านในก็เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องซิป ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมี 2 ช่อง เห็นไหมเอ่ย สีมันมืดเนาะ 2 ช่องเนี่ย 1 ช่อง 2 ช่อง ด้านในนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจุของได้เยอะไหม ต้องบอกนะคะว่า 2 ใบนี้จุของได้เยอะมาก แล้วเวลาใส่ของไปเยอะๆก็หนักนะคะ เอามาดูกันที่ตัว Birkin 25 กันก่อนนะคะ พี่นีน่าเวลาใช้งานก็จะใช้ตัว Bag Organizer หรือว่า Insert นั่นเองนะคะ ด้านในก็จุแบบเต็มที่เลยนะคะ ก็คือเป็นของที่พี่นีน่าใช้งานจริงๆ เวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะ เอาเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็น ลิปกลอสที่พี่นีน่าเพิ่งได้มาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแว่นกันแดดของ Dior ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ที่ใส่บัตร อันนี้ก็เป็นของ Hermes นะคะ กุญแจรถ AirPods กระเป๋าใส่เหรียญของหลุยส์วิตตอง อันนี้ก็จะเป็นใส่ของโดยทั่วๆไปนะคะ แล้วแต่ Hand cream ตัวนี้ก็จะเป็นเจล แอลกอฮอล์เจลนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ลิปสติกของ Armani อันนี้ลิปมันของ Hermes ตัวนี้ก็จะเป็นแป้ง เปิดฝั่งนี้นะคะ ของ Hermes นะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่พี่นีน่าเวลาออกไปข้างนอกแล้วก็ใช้งาน อ๋อลืมโทรศัพท์ อันนี้เป็นโทรศัพท์นะคะ แต่นี้ iPhone 8 แต่ว่า iPhone ที่พี่นีน่าใช้งานอยู่ตอนนี้ใช้ถ่ายทำวิดีโอ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป โอ้ my god หล่น ลิปสติกหล่น อึ๊บเดี๋ยวขอลิปสติกก่อนแป๊บลิปสติกหล่นนะคะ ก็ใส่ลงไป จุได้เยอะนะคะก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านบนแต่พี่นีน่าจะ ไม่ชอบที่จะวางของทับกันนะคะเวลาหยิบจับมาใช้แล้วมันก็ยุ่งยากเนาะก็อย่างที่บอกเราก็ใช้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดู K28 กันตัวนี้เป็น insert ของ K28 นะคะ
เดี๋ยวพี่นาน่าก็จะ อันนี้เป็นแว่นนะคะ เจลใส่มันใส่ได้อยู่แล้วแหละ อันนี้เป็นมือถือ ลิปสติก ใส่ได้เพราะว่า28เขาก็ใหญ่ มีความสูง โอเค
ก็ทั้งหมดมันใส่ได้อยู่แล้วแหละ เวลาใส่ก็ต้องเอียงเอียงนิดนึงนะคะ แบบนี้ปึ๊บ ใส่ได้แน่นอน นี่นะคะ เดี๋ยวพี่นีน่าจะสะพายตัว K28 ให้ดูนะคะก็ยังถือพี่นีน่าก็จะถือประมาณนี้ นะคะหรือไม่ก็ถือแบบนี้เนาะ เนี่ยเปิดอย่างนี้เลยพี่นีน่าก็แค่ปิดแค่ตรงนี้นะคะเวลาใช้งานเนี่ย เวลาสะพาย ถือว่าหนักเลยนะ แบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดู หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวิดีโอนี้จะช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อได้ไม่มากก็น้อยนะคะระหว่าง Birkin 25 แล้วก็ Kelly 28 ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย